สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่อง Thorn พระเครื่องนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆนะครับ ผมก็ได้พระ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับมาหนึ่งองค์นะครับ ก็จะเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี เอามาให้ได้รับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากช่อง Thorn พระเครื่องนะครับผม ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่านี่เลยนะครับพี่ๆนะเนี่ยองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยม A นะครับ พิมพ์นิยม A นะครับ ดูนะครับนี่ เส้นจีวรคมชัดเลยนะพี่ๆนะ นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับ เส้นจีวรคมชัดนะครับ พระองค์นี้นะครับจะเป็นพระที่มีตะกัน คราบตะกันสีดำนะครับ คลุมทั้งองค์นะครับตามซอกนะครับเนี่ย ตามซอกเราก็จะเห็นผิว มีออกเขียวๆออกฝ้าๆหน่อยนะครับเนี่ยคือ ตามซอกในแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นนิยม A นะครับเขาจะมีตาพระอินทร์ตรงนี้นะครับ นะครับ ตาจมูก ปากนะครับ ยิ้มสวยเลยนะครับ หูนะครับ ใบหูติดชัดเจนนะครับ สองข้างนะครับ จมูกนะครับ จมูก ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเนื้อเลยครับว่าพระเนื้อในเป็นพระ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนะครับ ดูเนี่ยครับเห็นไหมครับพี่ๆนะดูนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าอันนี้ก็จะเป็นคราบสนิมเขียวนะครับ ที่เกาะนะครับ บ่งบอกให้เป็นธรรมชาตินะครับ อ่าบ่งบอกนะครับ ถึงธรรมชาตินะครับ พี่ๆนะดูด้านข้างนะครับ เนี่ยใบหูนะครับ ใบหูติดชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใบหูติดชัดเจนนะครับลำตัวนะแข้งหัวเข่านะครับ พระนะครับ บางจุดก็จะมีออกแดงๆนะครับ ออกสนิมสาแดงนะครับ นะครับ ไล่ดูตามซอกนะครับพี่ๆเนี่ย เนี่ยคือเป็นซอกแบบ พวกขี้ฝุ่นพวกผิวฝ้าๆผิวเหงื่อครับเหมือนพระโดนเหงื่อโดน อะไรมานะครับ ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับเนี่ยครับหูตัดติดชัดเจนนะครับ ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ เส้นจีวรนะครับ ติดชัดเจนเลยนะครับพี่ๆ ขออภัยด้วยนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ จุดที่มันถลอกผิวถลอกออกนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเหลืองๆอมเขียวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นผิวแห้งๆนะครับ ผิวแห้งๆตามซอกนะครับ เราก็จะเห็นคราบฝ้าขาวๆและเขียวๆนะครับ อมกันอยู่นะครับ นี่ติดชัดเจนนะครับ ด้านหลังเส้นจีวร หลังติดชัดเจนนะครับ นะครับพี่ๆนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ นะครับ ใต้ฐานนะครับ ธรรมชาติเลยครับเนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ ธรรมชาติเลย แล้วก็จะมีก้านชนวนนะครับ อันนี้ช่างเขาแต่งตะไบออก ไม่หมดนะครับ ก็จะเห็นรอยก้านชนวนยังอยู่นะครับเนี่ยมีรอยตะไบแต่งเก่าๆนะครับนี่ครับ รอยตะไบเบอร์โบราณนะครับเขาเรียก อย่างที่บอกครับ พิมพ์นิยมนะครับเขาจะมีก้านช่อชนวนติดตรงนี้นะครับ การช่อถอท่อออกมานะครับ ต่อท่อออกมานะครับ ทางโลหะเข้านะครับเขามีการชนวนเข้าหล่อเป็นช่อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าพูดเยอะก็จะไอนะครับ นะครับ พี่ๆเห็นไหมครับเนี่ย พระนะครับ มาดูตาก่อนนะครับ ตาสองสองข้างนะครับ เป็นเปลือกเลยนะครับ เป็นเปลือกเป็นหมวกแก๊ปเลยนะครับ ที่เขาเรียก ตาหมวกแก๊ปนะคือนี่เลยนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับ ใบหูสองข้างนะครับ ติดชัดเจนนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอ้โหยังกระหูพระสังกัจจายเลยนะพี่ๆนะ ติดชัดเจนมากเลย จมูกนะครับ ปากนะครับ โอ้โหนี่ยิ้มสวยเลยนะครับ ซอกคอลึกนะครับเนี่ยซอกคอลึกนะครับ นี่ครับผิวนะครับ ผิวก็จะออก ตะกันสีดำนะครับคลุมทั้งองค์นะครับ ด้านบนศีรษะนี้ก็จะเป็นคราบเขียวๆเกาะนะครับนี่ครับ นี่ครับบ่งบอกถึงธรรมชาติเลยนะครับไล่ลงมานะครับ หน้าอกนะครับนี่ตามซอกนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ นี่ครับมีฝ้าแดงๆฝ้าขาวๆเขียวๆนะครับ มี ขี้เบ้าด้วยนะครับ คราบเบ้าตรงนี้นะครับคราบขี้เบ้าที่อยู่ด้านนอกนะครับเนี่ยเป็นดินไทยเลยนะครับ นี่เลยครับนี่เห็นไหมครับคราบขี้เบ้าดินไทยเลยนะพี่ๆนะไล่ลงมานะครับหัวเข่านะครับ นี่บางจุดบางบางจุดบางที่ก็ จะมีสนิมสาดแดงๆด้วยนะครับพี่ๆนะเนี่ยครับตาพระอินทร์นะครับ นะครับดูไล่ดูนะพี่นะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกนะครับเนี่ยเส้นจีวรคมๆเลยนะพี่เห็นไหมครับ อ่า องค์นี้นะครับพี่ๆนะผมเปิดไว้ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะพิมพ์นิยม A ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูด้านหลังนะครับพี่ๆดูด้านหลังนะครับนี่ครับเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ชุด อย่างที่ผมบอกไว้นะพี่ๆนะไอ้ นะครับอย่าง จุดที่โดนสัมผัสนะครับผิวคราบตะกันสีดำหลุดร่อนออกนะครับ เราก็จะเห็นเป็นนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ตามซอกใบหูนี่แห้งเลยนะพี่ๆนะ ไล่ลงมานะครับเส้นจีวรด้านหลังนะครับติดสวยคมชัดลึกนะครับ ฝั่งนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อ่าติดสวยคมชัดลึกนะพี่ๆนะดูด้านข้างนะครับ นี่ดูด้านข้างกันนะพี่ๆนะ อ่านี่ครับสนใจก็ทักมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูใต้ฐานนะครับพี่ๆ นี่เห็นไหมครับใต้ฐานอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่ขั้นก็มีรอยการช่อชนวนนะครับก็ตกแต่งออกไป ก็จะมีร่องรอยตะไบโบราณนะครับเบอร์ตะไบโบราณแบบนี้นะครับพี่ๆอ่าองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆเปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมนี่องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะพี่ๆนะ อ่าท่านใดชอบก็ ทักมาเลยนะครับทักมานะครับ inbox มาก็ได้นะครับ นะครับ ทักไลน์มาก็ได้นะครับ นะครับเห็นไหมครับใต้ฐานพี่ๆนะ อ่านี่เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ